มาถึงตอนที่ 1099 แล้วนะครับสำหรับวันพีชซีซั่นที่ 21 ภาคเอ็กเฮดโดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าเตรียมรับการโจมตีล็อบลุจิจู่โจม ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับซึ่งหลังจากที่พีทาโกรัสบอกให้เรือไซเฟอร์โฟกลับไปลุจิก็ได้วางสาย จากนั้นก็บอกให้ทุกคนเตรียมตัวเพราะพวกเขาจะทิ้งเรือลำนี้ และจะใช้พลังพิเศษของเซราฟิมเอสแบร์บินเข้าไปบนเกาะเอ็กเฮดซึ่งทันทีที่พวกเขาบุกเข้าไปเรือลำนี้ก็จะต้องกลายเป็นเหยื่อของพวกซีบิทเวฟอนเป็นแน่แล้วเอสแบร์ก็ส่งทุกคนขึ้นไปบนเกาะนะครับ พวกซีบิทเวฟอนจึงได้เปิดฉากโจมตีจนมีเสียงระเบิดดังไปถึงพวกลูฟี่ ซึ่งพวกลูฟี่ก็สงสัยแหละครับว่าเป็นฝีมือของใคร แต่ลุงเวกาพังเลยบอกว่าแรงระเบิดนั้นมาจากนอกเกาะ และต้นเหตุก็น่าจะมาจากฝีมือของพวก CP0 โดยพวก CP0 นั้นจะเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวตามคำสั่งของเผ่ามังกรฟ้าเท่านั้น ลูฟี่เลยสงสัยนะครับว่าไม่ใช่ CP9 แต่เป็น CP0 หรอกหรอซูจิเบะก็ได้อธิบายให้ฟังนะครับว่า CP0 นั้นเป็นองค์กรที่เหนือขึ้นไปอีก และยามใดที่พวกนั้นเคลื่อนไหว ว่ากันว่าเป็นเหมือนลางบอกเหตุว่าจะเกิดคดีใหญ่ระดับประวัติศาสตร์เลยล่ะแต่แล้วพวก CP0 ก็มาถึงในตัวเมืองนะครับ ซึ่งก็ทำเอาผู้คนในเมืองต่างก็ประหลาดใจ เพราะพวกไซเฟอร์โฟปกติแล้วจะใส่สูทดำแถมไม่ได้มาจากท่าเรือตามปกติด้วย จากนั้นก็มีคนวิ่งมาบอกนะครับว่าดูเหมือนพวกซีบิทเวฟอนจะถูกจัดการไป 2 ตัวทำให้ชาวเมืองรู้นะครับว่าแท้จริงแล้วคนพวกนี้ก็คือผู้บุกรุกนั่นเอง เมื่อเห็นพวก CP0 ขึ้นมาบนเกาะแล้วนะครับอุซบก็ตกใจและโวยวาย ส่วนแฟรงกี้ก็บอกว่าพวกนี้น่ารำคาญไม่เปลี่ยนเลย ซึ่งนามิก็บอกนะครับว่าเธอน่าเกลียดล็อบลูจิเอามากๆ ส่วนซันจิก็บอกให้รีบปล่อยพวกเขานะครับและเขาก็จะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องโรบินเป็นอันขาด ชากะเลยสงสัยนะครับว่าพวกนั้นขึ้นฝั่งมาได้ยังไง ซึ่งเมื่อดูที่จอภาพก็เห็นว่าเรือของพวกนั้นกลายเป็นเหยื่อของพวกซีบิทเวฟอนไปแล้ว และจากความเห็นของพีทาโกรัสพวกนั้นคงคาดเดาเอาไว้ว่าจะถูกโจมตีและใช้พลังของผลนิคิวนิคิวของเอสแบร์ย้ายมายังเกาะเมื่อเห็นว่าพวกนั้นเตรียมใจที่จะสู้จนยอมทิ้งเรือ ชากะก็ไม่มีทางเลือกนะครับเลยสั่งให้พวกนักวิจัยและคนงานทำการลี้ภัย พีทาโกรัสจึงได้ส่งสัญญาณเตือนทุกคนในเมืองแล้วก็เรียกแอตลาสกลับมาที่แลบจากนั้นชากะก็สั่งเตรียมเซราฟิมให้พร้อม โดยให้สิทธิ์สั่งการอยู่ที่เซนโตมารุ พีทาโกรัสจึงทำการเติมพลังให้กับพวกเซราฟิมนะครับ และเมื่อพลังงานพร้อมนะครับ พวกเขาก็ทำการเปิดประตู ซึ่งประกอบไปด้วยเซราฟิมหมายเลข1 เอสฮอคเซราฟิมหมายเลข3 เอสเน็กและเซราฟิมหมายเลข4เอสชาร์กจากนั้นพวกเขาก็สั่งให้ออกโจมตีได้ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวกลูฟี่นะครับ ซึ่งตาลุงเวกาพังก็บอกแหละครับว่าโดนรัฐบาลหมายหัวแบบนี้ ชีวิตของแกก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว แต่พวก CP0 ก็มาเพราะเหตุผลนี้ คงต้องรีบไปเก็บของซะแล้วซึ่งลุงแกก็บอกให้ลูฟี่ช่วยพาแกออกไปทะเลด้วยนะครับ แต่ลูฟี่ก็บอกเลยครับว่าอย่ามาพูดเหมือนว่าไปเที่ยวสิ ส่วนจีเบก็บอกว่าถ้าลุงแกหายตัวไปได้กลายเป็นคดีใหญ่ระดับโลกจริงๆแน่และเมื่อลูฟี่คิดไปคิดมานะครับเขาก็บอกว่าหัวลุงแกน่าตลกดีจะพาไปด้วยก็ได้ชอปเปอร์เลยบอกว่าใช้หัวเป็นเกณฑ์เนี่ยนะ จากนั้นลุงแกก็บอกให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะตอนนี้จะกลายเป็นสนามรบแล้ว และช่วยพาบอนนี่ไปที่ลาโบเฟตที่อยู่เหนือเมฆให้ที จากนั้นก็บอกให้พวกลูฟี่ใช้จรวดสุญญากาศที่อยู่ในฟาบริโอเฟตตามมาแล้วกัน ซึ่งเมื่อได้ยินคำว่าจรวดสุญญากาศก็ทำให้ลูฟี่และชอปเปอร์น่าตื่นเต้นนะครับ ก่อนที่ลุงแกจะวับหายไปต่อหน้าต่อตาพวกลูฟี่ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวก CP0 นะครับ ซึ่งพวกเขาก็ถูกสัตว์ประหลาดยักษ์มาขวางเอาไว้ จึงได้กระหน่ำยิงปืนใส่แต่มันก็ไม่เป็นอะไร ซึ่งคาคุก็บอกแหละครับว่ากระสุนกระจอกแบบนั้นทำอะไรสิ่งมีชีวิตที่เหนือจินตนาการไม่ได้หรอกก่อนที่จะพุ่งเข้าไปหาเจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์และใช้ท่าเท้าวายุจัดการกับมันแต่ด้วยความที่มันเป็นโฮโลแกรมนะครับจึงทำให้ทะลุผ่านไปสตุซี่เลยบอกนะครับว่าทำอะไรมันไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นโฮโลแกรมคาคุเลยตอบว่าสตุซี่นะครับที่เธอไม่รีบบอกจากนั้นคาคุก็ตรงขึ้นไปยังพังเรคคอร์ดนะครับสตุซี่เลยถามรุจิว่ารู้ไหมสองเส้นที่อยู่บนเมฆนั่นคืออะไรพอศัตรูข้ามเส้นนั้นไป laser beam ก็จะทำงานทันทีซึ่งเส้นนั้นเรียกว่า Frontier Dome เป็นระบบโจมตีสกัดกั้นที่ครอบลาโบเฟตเอาไว้จากนั้นคาคุที่โดนโจมตีก็ร่วงลงมานะครับเลยฉุนใส่สตุซี่ที่ไม่ยอมบอกให้เร็วๆกว่านี้จากนั้นแอตลาสก็วิ่งมานะครับและบอกว่าใครกันที่กล้ามาอาละวาดเกินหน้าเกินตาเธอในเกาะเอ็กเฮดแห่งนี้และเตรียมตั้งท่าที่จะอัดพวก CP0 เมื่อเห็นว่าแอตลาสตัวใหญ่นะครับรุจิจึงถามสตุซี่ว่าใช่โฮโลแกรมหรือเปล่าสตุซี่ก็บอกว่าไม่ใช่นั่นคือแอตลาสหนึ่งในเวก้าพังส่วนพวกชากาก็พยายามจะห้ามแอตลาสนะครับเพราะเธอคงจะสู้รุจิไม่ได้แต่แอตลาสก็ไม่ยอมนะครับและบอกว่าเธอจะลงโทษผู้บุกรุกที่ชั่วร้ายเองและแล้วรุจิก็ถอดหน้ากากพร้อมกับถอดเสื้อนะครับก่อนที่จะกลายร่างเป็นเสือดาวและหลบการโจมตีของแอตลาสได้จากนั้นเขาก็ใช้ท่าปืนใหญ่พิฆาต6ราชันจ่อยิงที่เบ้าตาของแอตลาสจนพังเสียหายไปในที่สุดโดยมีคำสั่งให้ผู้คนอพยพนะครับจากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวกลูฟี่ที่กำลังแบกบอนนี่ไปที่จรวดแต่ชอปเปอร์ก็สงสัยนะครับว่าจรวดอยู่ที่ไหนพอมาลองคิดดูแล้วพวกเขาไม่รู้เลยว่าจะต้องไปที่ไหนถึงจะได้ขี่จรวดและต้องวิ่งไปอีกนานแค่ไหนกันซึ่งจินเบย์ก็บอกแหละครับว่าน่าจะถามให้รู้ชัดเจนแต่แรกก็คงดีแต่ลูฟี่ก็บอกว่าวิ่งไปเดี๋ยวก็เจอเองแหละแต่เมื่อวิ่งมาได้สักพักพวกลูฟี่ก็เจอเข้ากับรุจินะครับทำให้พวกเขาแน่ใจว่าพวกนั้นคิดจะมาจัดการกับเวก้าพังจริงๆจากนั้นลูฟี่ก็ถามรุจินะครับว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่รุจิเลยบอกว่านี่มันเกาะของรัฐบาลลูฟี่เลยทำหน้าเวอร์นะครับแล้วก็บอกว่าพวกเขาต่างหากที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ ชอปเปอร์เลยบอกนะครับว่าเรื่องนั้นจะยังไงก็ช่างเถอะรีบหนีกันก่อนซึ่งคาคุก็เห็นนะครับว่าบอนนี่ก็อยู่ด้วยแต่ถ้าหากจัดการไปพร้อมๆกันได้ในคราเดียวก็คงจะดีแต่คาคุก็บอกรุจิว่าห้ามลงมือนะครับเพราะลูฟี่ได้เป็นสีจักรพรรดิแล้วจะต่อสู้กับเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเบื้องบนไม่ได้จากนั้นลูฟี่ก็เหลือบไปเห็นแอตลาสที่ถูกเล่นงานจนพังเสียหายนอนอยู่ลูฟี่และชอปเปอร์จึงรีบเข้าไปดูซึ่งพวกเขาทั้งสองก็จำได้นะครับว่าเป็นเด็กที่เอาอาหารให้พวกเขากินลูฟี่เลยบอกให้ชอปเปอร์ช่วยดูอาการของเธอแต่ด้วยร่างกายของเธอที่เป็นไซบอร์กนะครับชอปเปอร์จึงไม่สามารถทำอะไรได้และบอกว่านี่น่าจะเป็นงานของแฟรงกี้มากกว่าด้วยความโกรธนะครับลูฟี่จึงถามรุจิว่าเขาเป็นคนทำใช่ไหมซึ่งรุจิก็บอกลูฟี่ว่าอย่าเข้ามายุ่งนี่เป็นเรื่องภายในของรัฐบาลแต่ลูฟี่ก็บอกแหละครับว่าเขาไม่รู้หรอกว่าพวกรุจิมาที่นี่เพื่ออะไรแต่เด็กคนนี้เคยให้ข้าวพวกเขากินแล้วเนื้อหาในตอนที่ 1099 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชื่นชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ